สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ติดตาม ทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดิน
ปันวันบนดินนะครับ
นะครับวันนี้ผมจะนำบรรยากาศผมจ่าไหว
กล่าวไว้ครับ
ท่านอาจารย์มหาแดงนะครับหรือว่าชาญรงค์พุทธิชน
แดงครับผม หลวงพุทธิชนนะครับ
เราทีมงานทุ่งนาพาฝันโปรดักชั่น
ทุ่งนาพอฝัน ครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
อ่าก็อ่าเมื่อสักครู่ก็ไลฟ์สดไปนะครับก็ตอนนี้ก็อยากจะเอาบรรยากาศนะครับ
ครับผม
ทุ่งนาพาฝันนะครับว่า
อืม มาฝากพี่น้อง
อ่าสวรรค์บนดินนะครับว่าบรรยากาศยามเย็นๆนะครับ
อืม
แล้วก็บริเวณอ่าหน้าหน้าหน้าหนาวหน้าหนาวนะครับพี่จ๋าว่าบรรยากาศทุ่งนาพาฝันยามเย็นมี
อืม เป็นอย่างไร
บรรยากาศนะครับ
อ่า
เงียบสงบนะครับแล้วก็
เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูเลยจ้ะนะครับเดี๋ยวไม่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเผื่อพี่น้องอยากจะดูเดี๋ยวอาจารย์รอผมจะถ่ายไป
ครับผม ครับ เวลา ครับผม อ่าป้ายทุ่งนาพาฝันนะครับ สวรรค์บนดินนะครับอ่า เป็นอ่านะครับ location นะครับบ่งบอกว่าที่นี่นะครับ คือทุ่งนาพาฝันนะครับอ่าสวรรค์บนดินนะครับพี่จานะครับได้ทำ เรียกว่า โคกหนองนานะครับ ศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชานะครับ ก็จะเน้นในการปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับ ก็ บรรยากาศน้องน้องนะครับที่ ที่จะนะครับ ที่จะขุดเป็นอ่าเป็นเป็นหนองนะครับ เป็นหนองเป็นหนองน้ำนะครับ ก็ บริเวณริมหนองก็จะปลูกต้นไม้นะครับ เป็นไม้ป่า อ่าไม้ป่านานาชนิดนะครับ ในการให้ความร่มรื่นนะครับ ให้ความร่มรื่น แล้วก็ ปลูกไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับ ก็เอาบรรยากาศนะครับ ยามเย็นๆนะครับ ที่ทุ่งนาพาฝันนะครับ มาฝาก เอฟ ซี นะครับ นะครับ ก็ ดูบรรยากาศยามเย็นๆนะครับ ทุ่งนาพาฝันนะครับ
วันนี้วันที่อะไรอาจารย์วันที่อะไร
อ่าวันนี้วันที่ วันที่สิบสี่ที่จะสิบสี่ธันวานะครับ สิบสี่ธันวานะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดใกล้จะปีใหม่นะพี่จ๋าอ่ากำลังอ่ากำลังจะใกล้ปีใหม่พอดีนะครับ
ครับ
ก็ เอ่อวันนี้นะครับ ลมค่อนข้างหนาวนะครับ
ครับผม
อ่าลมค่อนข้างหนาวนะครับ อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ ก็ อ่าเขาเรียกว่า อ่าเข้าหน้าหนาวนะครับ เข้าหน้าหนาวแล้ววันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะมีลมทั้งวันนะครับ ก็บรรยากาศนะครับหนองน้ำแล้วก็คลองไส้ไก่นะครับ ในบริเวณนะครับ ทุ่งนาพาฝันนะครับ ก็จะมีไม้ผลนะครับ มีไม้ผลก็มีต้นเงาะนะครับ ต้นเงาะอันนี้ก็ อะไรที่จะมะยงชิดใช่ไหมครับ
ยงชิด
อ่ามะยงชิดนะครับ อ่ามีมะพร้าวน้ำหอมนะครับ มีมะพร้าวน้ำหอมนะครับ อ่า อ่าถัดจากนี้ก็จะเป็นนะครับเอ่อ อุโมงค์ต้นไม้นะครับพี่จ๋าเนาะ
ครับ
อุโมงค์ต้นไม้นะครับ ไปเข้าสู่นะครับอ่าก็เรียกว่าเป็นเป็นเถียงอ่าเป็นเถียงหรือเป็นอ่าอ่าสถานที่พักของพี่จ๋าเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับอ่าอุโมงค์ต้นไม้ที่ปลูก อ่าไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับ ก็ ต้นไม้กำลังโตนะครับมีความร่มรื่นนะครับ ก็ อ่าจะเป็นนะครับทางจะเดินเข้าไปสู่บ้าน นะครับ อ่าถัดจากนั้นก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับ จากเป็นคลองไส้ไก่นะครับช่วยกันให้ความร่วมมือนะครับ สะเดานะครับตัวนี้ก็สะเดาน้ำจาก
ครับ
อ่า อ่า ใช้รับประทานดอกนะครับ อ่าเป็นสมุนไพร ส่วนอันนี้อะไรอันนี้อะไรพี่จ๋า
พวกไฟหวาน
อ่ามะไฟหวานนะครับ ไฟหวานนะครับ นะครับก็ปลูกพืชแบบผสมผสานนะครับ ครับก็จะมี นะครับ ทั้งไม้ผลนะครับ ไม้ผลอันนี้ก็ฝรั่งนะพี่จ๋า
กำลังกิมจู
ฝรั่ง ฝรั่งกิมจูนะครับ ก็ ต้นหมากนะครับ ต้นหมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็สำหรับ ตัวนี้ก็จะเป็นตะเคียนทองนะ
ครับตะเคียนทองนี่เห็นแล้วงกชอบอาจารย์
ตะเคียนทอง นะครับ เห็ดละโงกนะครับ ชอบแล้วก็ยางนานะครับ ยางนาก็โอ้เป็นอุโมงค์ต้นไม้ดูบรรยากาศนี่ โอ้เหมือน เหมือนจะเชิงเข้าป่าก็ไม่เชิงนะพี่จ่าเนาะ
ครับ
อ่าเป็นเหมือนคล้ายๆเขาเรียกว่าวนเอ่อวนเกษตรนะครับ
ครับผม
อ่าเป็นคล้ายอ่าเป็นอ่าเป็นเกษตรที่เป็นแนวป่านะครับ อ่ามีการปลูกต้นไม้นะครับ อ่า มะพร้าวน้ำหอมพี่จ่าก็ไม่กินหลาย หลายชุดแล้วนะพี่จ่าเนาะ
ครับ
มะพร้าวน้ำหอมนะครับ ก็เอาบรรยากาศนะครับ ยามเย็นๆที่ทุ่งนาพาฝันนะครับมา ฝาก เอฟ ซี นะครับ เงียบนะครับเงียบสงบนะครับเงียบสงบบรรยากาศ เย็นสบายนะครับสำหรับวันนี้นะครับบรรยากาศเย็นสบายนะครับ อ่าวันนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับ วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับ ก็ เอาบรรยากาศทุ่งนาพาฝันนะครับสวรรค์บนดินนะครับ อ่ายามเย็นๆนะครับ แต่จากนั้นก็เป็นทุ่งนาพาฝันนะพี่จ่าสวรรค์บนดินนะครับ เป็นที่พักพี่จ่าเนาะ อ่าเป็นที่พักพี่จ่านะครับอ่าเพราะว่าบรรยากาศเงียบนะครับ แล้วก็จะมีมุมกาแฟเนาะ มุมกาแฟนะครับ ที่ผมชอบมานั่งเป็นประจำกับพี่จ่าเนาะ อ่าเวลาไลฟ์สดนะครับ เวลาไลฟ์สดหรือว่าเวลาพักผ่อนนะครับ ก็เป็นมุมกาแฟที่ทุ่งนาพาฝันนะพี่จ่าเนาะเพราะฉะนั้นก็เอาบรรยากาศอ่าทุ่งนาพาฝันนะครับ สวรรค์บนดินมาฝาก เอฟ ซี นะครับ อ่าวันนี้น่าจะจบเพียงแค่นี้หรือเปล่าพี่จ๋า นะครับ ก็น่าจะจบนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ก็สวัสดีครับ